อาจารย์ครับมีวิธีจุดสังเกตไหมครับว่าไอสายที่โทรมาหาเราเนี่ยเอ๊ะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเราจะมีวิธีสังเกตง่ายๆยังไงไหมครับอาจารย์ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยนะครับเราจะดูจากที่เครื่องหมายบวกใช่ไหมก็คือเรามองว่าโอเค ตอนนี้นะครับมันก็พัฒนาคืองี้ครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับถ้ามันมีเครื่องหมายบวกเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอาจจะโทรมาจากต่างประเทศเหมือนที่เราคุยกันว่าโอเคจากกัมพูชาจากมาเลเซียหรืออะไรกันแล้วแต่เนี่ยคนก็จะเริ่มจับได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละ
อ่าใช่
แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับอย่าง
อืม อ่า
ที่ล่าสุดที่ไป จับได้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมี2กลุ่มนะกลุ่มหนึ่งก็คือทำในต่างประเทศเลยก็จริงนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำบริเวณตะเข็บชายแดน
อืม
นะครับก็คือตะเข็บชายแดนเนี่ยบางทีเสาอากาศไอเสา ที่สื่อสารเนี่ยนะครับมันตั้งใกล้ นะครับแล้วมันจะมีที่กัมพูชาในกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเดินทางข้ามมานะครับแล้วก็มาอาศัยที่พักอยู่ในประเทศไทยเลยแต่บริเวณตะเข็บชายแดน
ครับ
นะครับพอโทรเสร็จเรียบร้อยอะไรต่างก็จะกลับออกไปเลย อย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นข้อสังเกตยากว่าเอ๊ะไอเบอร์โทรเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราบอกว่ามันมีเครื่องหมายบวกถ้าบวกเนี่ยแสดงว่าสงสัยหรือมันโทรมาจากต่างประเทศแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยนะครับมันใช้ไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวมิจฉาชีพมันก็จะเริ่มรู้มันก็จะมาอาศัยเส้นตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับนะใช้ว่าโอเคเราโทรแล้วไอ้นี่มันโทรจากไทยนี่มันไม่มีบวกมีอะไร
อืม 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 อื
นะครับคนก็จะเข้าใจว่ารับอะไรเงี้ยนะครับ
ม อืม
นะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นข้อที่จะต้องระวังละเพราะว่าไอ้ระบบตรงเนี้ยนะครับมันเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนนะครับตามสถานการณ์มันก็เริ่มรู้ว่าพอคนรู้แบบนี้มันก็จะปรับไปอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ อ๋อมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเบอร์จากต่างประเทศเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาวิธีการในการที่จะทำให้มันเบอร์เป็นเบอร์ไทยนี่แหละในการที่จะโทรเข้ามาหาเราถูกไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับนะหรือบางทีมันใช้ระบบผมไม่แน่ใจนะที่เรียกว่า
อืม
VoIP อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะฮะ
อืมฮึครับครับมีวิธีจุดสังเกตอีกไหมครับอาจารย์ว่าเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆเลยเรื่องของเสียงระบบตอบรับโทรศัพท์อัตโนมัตินะครับอาจารย์มีหลายๆคนเลยครับบอกว่าเฮ้ยแก๊งเนี่ยเขาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขามักจะใช้เสียงตอบรับอัตโนมัติอันนี้มันมีข้อเท็จจริงยังไงไหมครับอาจารย์หรือว่าเป็นจุดสังเกตได้ไหมครับ
อันนี้มันอาจจะหลอกได้เฉพาะในคนที่คือถ้าเราเห็นนะครับในหลายๆส่วนเนี่ยนะครับนะผมไม่แน่ใจว่าที่เขาใช้ระบบตอบรับเนี่ยเพราะว่าในหน่วยราชการจำนวนไม่น้อยนะครับเวลาโทรไปตามเรื่องตามราวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะใช้ระบบนี้นะครับกับหรืออีกประเภทหนึ่งก็คือมันกลัวการติดตามสำหรับคนที่รู้
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการใช้ระบบตอบรับอัตโนมัติคือมันเป็นตัวบอกได้ว่ามันโทรมาจากองค์กรใหญ่ๆ
อืม อ๋อ
นะครับเพราะว่าเวลาที่เราติดต่อไป เข้าในองค์กรใหญ่ๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยกว่าจะติดต่อโดยตรงได้มันจะเป็นระบบการตอบรับอัตโนมัตินะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันตอบรับอัตโนมัติเนี่ยมันรู้ว่านะครับสามารถโอนไปหา
อืม
ใครคนนู้นคนนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็สามารถโอนไปต่อได้นะครับอย่างเช่นที่เราเจอว่าเวลาไปหลอกเนี่ย เขาก็จะหลอกว่าโอเคนะเดี๋ยวผมโอนสายไปให้คนนู้นคนนี้หรือโอนสายอัตโนมัติไปตรงเนี้ยนะครับมันก็อาจจะมีแบบนี้เหมือนกัน
ครับ อ๋อเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือว่าเป็นบริษัทใหญ่แน่ๆในการที่โทรมาหาคุณแล้วก็มาขอข้อมูลจากคุณเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วการที่มีการโอนสายต่อให้คนอื่นก็ฟังดูแล้วเออมันคงไม่ใช่ งานทำคนเดียวแล้วล่ะมันคงจะมีหลายๆคนที่อยู่ในบริษัทใหญ่ที่ช่วยกันติดตามเคสนี้หรือว่าเรื่องราวของ
ครับ
account นี้อย่างนี้ถูกไหมครับอาจารย์
ครับครับเป็นกระบวนการในการสร้างความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะ
อ๋อ ครับ ครับเท่าที่ฟังดูเนี่ยจุดสังเกตเหล่านี้เป็นการที่เราสังเกตแบบ passive ก็คือเฮ้ยวิธีการที่โทรเข้ามาวิธีการที่เขาจะส่งต่อข้อมูลหรือว่าส่งต่อสายให้กับคนอื่น
มันก็จะมีอยู่ 2-3 เคสที่เราเจอที่บอกว่า มันเหมือนกับมีวิทยุวอนะครับระหว่างคุยเนี่ยก็มีเสียงวอเข้ามาอะไรต่างเหมือนเสียงวอตำรวจอะไรต่างทำให้เชื่อว่าเป็นหน่วยราชการ
อืม อืม ครับ
นะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็อย่างที่บอกว่านะครับเอางี้โอเคนะคุณคุยงั้นเปิดให้ดูเลยนะสร้างความเชื่อถือนะครับปรากฏว่าไอ้คนคุยด้วยใส่ชุดตำรวจใส่ชุด
อืม โอ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
้ ครับ
สร้างความน่าเชื่อถือให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน